ตำรวจประจวบคีรีขันธ์รวบพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ยาบ้ากว่าแสนเม็ดยึดทรัพย์กว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านค่ะ วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ภายใต้การอำนวยการสั่งการของพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง รองผบตร พลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุข รองผบตร พลตำรวจโทนายวัฒน์พเดิมชิต ผู้บัญชาการภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจตรีปิตินฤขัตพิชัย รองผู้บัญชาการภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ ผู้บังคับการภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกภาคภูมิโฮยาย รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกคันชิตโขวัฒนชัย ผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการยาเสพติด นำโดยพันตำรวจโทยุทธนาจันทร์สุริยา สารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุดขยายผลยาเสพติดภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ทำการขยายผลจากผู้เสพยาเสพติด ทำการล่อซื้อและร่วมกันจับกุมตัว หนึ่ง นายเอกชัยหรือเอกสงวนนามสกุลอายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สอง นายกฤษณะหรือณสงวนนามสกุล อายุ สามสิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่ หมู่สิบ ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ณ บริเวณถนนสาธารณะหมู่สิบ ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อเนื่องป่าละเมาะหมู่สิบ ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้พร้อมด้วยของกลาง หนึ่ง ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดสิบแปด เม็ด สอง ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ไอซ์ จำนวน ห้าสิบเอ็ดจุดสอง กรัม สาม อาวุธปืนพกสั้นขนาด จุดสามแปด ซุปเปอร์ ยี่ห้อโค เอ็ม เค ไอ วี จำนวน หนึ่ง กระบอก สี่ กระสุนปืนขนาด จุดสามแปด จำนวน เก้า นัด ห้า อาวุธปืนยาวขนาด จุดสองสอง ยี่ห้อจากเกอร์ จำนวน หนึ่ง กระบอก หก กระสุนปืนขนาด จุดสองสอง จำนวน หกสิบสาม นัด เจ็ด รถจักรยานยนต์ยี่ห้อเวสป้า จำนวน หนึ่ง คัน แปด เครื่องชั่งดิจิตอลจำนวน หนึ่ง เครื่อง เก้า ถุงพลาสติกแบบกดปิดดึงเปิดสำหรับแบ่งจำนวน สามสิบเจ็ด ใบ สิบ อาวุธปืนยาวไรเฟิล เอ็ม สอง คาร์บิน จำนวน สอง กระบอก สิบเอ็ด โทรศัพท์จำนวน สาม เครื่อง พร้อมยึดทรัพย์สินตามพรบมาตราการ หนึ่ง รถยนต์จำนวน สาม คัน สอง รถจักรยานยนต์จำนวน สาม คัน สาม โฉนดที่ดินจำนวน สอง แปลง สี่ เงินสดจำนวน ห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาท ห้า สร้อยคอทองคำจำนวน เก้า เส้น หก แหวนทองคำจำนวน สี่ วง เจ็ด พระบูชาพระเครื่อง แปด โคจำนวน ห้าสิบหก ตัว เก้า สุกรจำนวน หกสิบหก ตัว สิบ อาวุธปืน สอง กระบอก มูลค่าทรัพย์กว่า เจ็ดสิบสี่ล้านห้าแสนสามหมื่นสามพันสองร้อย บาท โดยแจ้งข้อกล่าวหาว่า หนึ่ง นายเอกชัยหรือเอกสงวนนามสกุล ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าไอซ์ โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยกระทำเพื่อการค้า ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน มีอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีน โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย เป็นผู้ขับขี่รถเสพยาเสพติดให้โทษตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษเมทแอมเฟตามีน สอง นายกฤษณะหรือณสงวนนามสกุล ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ายาไอซ์ โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยกระทำเพื่อการค้า ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยฝ่าฝืนกฎหมาย มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร หรือจำเป็นเร่งด่วนโดยไม่ได้รับอนุญาต จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป